ยืนหนึ่ง วอลเลย์บอลหญิงไทย คว้าชัยเหนือ เวียดนาม สามถึงหนึ่ง เหมาแชมป์ ซี วี ลีก สอง สนาม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนาม สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด สิบเก้าถึงยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ผงาดคว้าแชมป์ ซี วี ลีกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ทั้งสองสนาม วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสี่ ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่สอง แมตช์สุดท้ายณสนามชาติชายฮอลล์สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดนครราชสีมาทีมชาติเวียดนามพบทีมชาติไทย เซตแรกทั้งสองฝ่ายทำได้ดีทั้งคู่ทำให้ในช่วง หก สกอร์แรกออกมาค่อนข้างสูสี จากนั้นสาวไทยอาศัยเกมรับที่เหนียวแน่นทำคะแนนหนีห่างเป็น สิบสองถึงเจ็ด แม้เวียดนามจะพยายามในช่วงหลังแต่ไทยก็ปิดเซตไป ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง เซตที่สองเวียดนามพยายามแก้เกมอย่างสุดความสามารถทำให้เป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อน เก้าถึงหก แต่ทว่าทีมชาติไทยก็อาศัยเกมรุกอันต่อเนื่องกลับมาแซงนำรวดเดียว สิบแปดถึงสิบสาม ก่อนจะขึ้นเซตพอยท์ที่ ยี่สิบสี่ถึงสิบเจ็ด และสุดท้ายก็ปิดเซตไปได้ในแต้มถัดไป เซตที่สามทั้งสองฝ่ายกลับมาสูสีกันอีกครั้งไม่มีใครทำแต้มหนีใครได้จนมาเสมอกันที่ เจ็ดถึงเจ็ด ก่อนเวียดนามจะได้แต้มต่อเนื่องจนขึ้นนำ สิบสองถึงแปด ก่อนจะยืดระยะห่างเป็น ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสอง และปิดเซตนี้ไป ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า เซตที่สี่สาวไทยกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อีกครั้งขึ้นนำตั้งแต่ช่วงต้น แปดถึงสาม พร้อมทิ้งห่างเป็น สิบหกถึงเก้า ก่อนจะไหลยาวทำเก้าแมตช์พอยต์ก่อนจะปิดเกมนี้ไป ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ผงาดคว้าแชมป์ ซี วี ลีกในปีนี้ทั้งสองสนาม